อ้าวสวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ นะวันนี้ นะคุณครูก็จะพามา ออกแบบการเขียนโปรแกรม นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับขอแนะนำเว็บไซต์ ครูทูนออนไลน์นะครับ นะนักเรียนสามารถเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ www.chaiwit.ac.th นะครับ /ครูทูนนะครับ นะเมื่อคลิกเข้ามาแล้วนักเรียนก็มาเลือกที่เข้าเว็บ หน้าหลักเลยนะครับ ไม่ให้เอฟเฟกเลยอ่ะ ไม่ค่อยกดเอฟเฟกให้เลยอ่ะ
กดเองด้วยนะ
พอดีจ้างมานะครับ ค่าแรง 3,500 ไม่ค่อยกดเอฟเฟกให้เลย เมื่อนักเรียนเข้ามาถึงเว็บ ครูทูนออนไลน์นะครับนักเรียนก็เลือกภาษาที่นักเรียน ต้องการเรียนนะครับ นะแต่วันนี้จะพาเขียนโปรแกรม Visual Basic นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นลิงก์ไปเปิด เว็บบล็อกนะครับซึ่งครูได้ทำไว้นานมาแล้วนะครับ อาจจะมีเนื้อหา มี หน่วยการเรียนรู้นะครับ5หน่วยนะครับ นักเรียนก็เลือกที่จะศึกษาได้ เดี๋ยวกลับเข้ามา สู่เรื่องของเรานะครับ วันนี้นะครับ อย่างที่เกริ่นตอนต้นไว้แล้วนะครับว่า จะพาเขียนโปรแกรมคำนวณหาค่าดัชนีมวลกายนะครับ ดัชนีมวลกายหรือที่เราเรียกว่า BMI นี่นะครับ เราต้องรู้ความหมายของมันก่อน ความหมายของมันคือ เป็นการวัดความอ้วนนะครับหรือไขมันในร่างกายโดยใช้น้ำหนักตัวเทียบกับส่วนสูง นะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราอ้วน นะครับหรือเปล่านะครับ เราก็ต้องมาหาค่าดัชนีมวลกายกัน นะครับ เราต้องรู้สูตรนะครับสูตรของมันก็คือ นี่เลยครับสูตรมันน้ำหนักตัว นะครับหน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับ หารด้วย ส่วนสูง ยกกำลังสอง แต่มีข้อแม้ว่าส่วนสูงต้องมีหน่วยเป็นเมตรนะครับ ทีนี้นะครับพอเรารู้สูตรแล้วนะครับ คำนวณเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างเช่นนะยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณมีน้ำหนักตัว60กิโลกรัม สูง160เซน นะครับก็มาคำนวณนะครับเอา60ตั้งหารด้วย 1.6 ยกกำลังสองนะครับคำตอบก็จะได้เป็น 23.43 เราก็นำค่าที่ได้เนี่ยนะครับ 23.443 เนี่ยนะครับ มาเปรียบเทียบกับเกณฑ์ นะครับ ซึ่งเกณฑ์ก็มีหลายเกณฑ์นะครับ แต่ในที่นี้จะใช้ เกณฑ์3 นี้ 3 อันนี้นะครับ ก็ดูว่า 23.43 มันอยู่ตรงไหนล่ะครับ 23 นักเรียนลองดูนะครับว่ามันอยู่ในระดับไหน นี่ไงครับ อยู่ที่ 23 ขึ้นไป อยู่ในเกณฑ์อ้วน โอ้ เป็นตัวแดงนี่เลยครับ อ้วน นะครับ ถ้าอยู่ในระหว่าง 18.5 ถึง 22.9 ก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ หรือถ้าน้อยกว่า 18.5 ก็แสดงว่าผอม นะครับ เมื่อเรา รู้เกณฑ์แล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปเขียนโปรแกรมนะครับ นักเรียนก็ต้องมาเขียนผังงานก่อน นะครับ ซึ่งเป็นขั้นตอนในการออกแบบโปรแกรมอยู่แล้วนะครับ การเขียนผังงานก็จะมีรูปแบบของมันโดยเฉพาะนะครับ อันดับแรกเลยก็เริ่มนะครับ เริ่ม มีเริ่มก่อน แล้วก็มารับความสูงนะครับ รับความสูง นะตั้งตัวแปรว่า h นะครับ ตัวย่อมาจาก height นะครับ รับความสูงเสร็จปุ๊บ รับน้ำหนัก นะครับ น้ำหนักก็ย่อว่าตัว w นะครับ หลังจากนั้นมาคำนวณตามสูตรเลยครับ คำนวณตามสูตร สูตรก็บอกว่า BMI นะครับ เท่ากับ W หาร วงเล็บ h หาร 100 วงเล็บปิดยกกำลังสอง ตัวนี้หมายความว่าอะไรครับ ก็คือน้ำหนักหารส่วนสูง ที่มันเครื่องหมาย หาร 100 เพราะว่ามันจะแปลงจากหน่วย เมตรให้เป็นเซนติเมตร โทษทีครับ จากเซนติเมตรให้เป็นเมตรนะครับ แล้วก็ให้มันยกกำลังสอง หลังจากที่ได้ค่า BMI มาแล้วก็มาเปรียบเทียบครับ เปรียบเทียบตรงนี้ว่า ค่า BMI ที่มันคำนวณมาได้เนี่ยครับ มันมากกว่า 23 ไหม ถ้ามากกว่าจริง นะครับ ถ้ามันจริง ก็แสดงข้อความว่า อ้วน แล้วก็ จบการทำงาน นะครับ แต่ถ้า BMI ไม่ถึง 23 ล่ะ นะครับ ถ้าไม่ถึง 23 มันก็วิ่งมาฝั่งนี้ครับ วิ่งมาเช็คว่า BMI มากกว่าหรือเท่ากับ 18.5 หรือไม่ นะครับ ถ้าจริงนะครับ ถ้ามากกว่า 18.5 จริงก็วิ่งมาตามนี้ครับ แสดงข้อความว่า ปกติ ครับ แต่ถ้ามันไม่ถึง 18.5 มันจะวิ่งมานี่ครับ ก็คือแสดงข้อความว่าผอม แล้วสุดท้ายก็วิ่งมาตรงคำว่า จบการทำงาน นะครับสำหรับผังงานก็จะอธิบายดังนี้นะครับ พอเราเขียนผังงานได้แล้วนะครับ เราก็ต้องออกแบบก่อนนะครับ ถ้าเราออกแบบไว้ในกระดาษก่อน เวลาเราไปเขียนโปรแกรมจริงๆ มันก็จะง่ายนะครับ ถ้าเราไปนั่งเขียนกับหน้าเครื่องเลย นั่งไปคิดไป เราก็จะเขียนไม่ออกนะครับ เราก็อาจจะร่างด้วยดินสอใส่กระดาษไว้ก่อนนะครับ แต่ที่ครูทำมาให้ครูร่างใส่โปรแกรม Paint มาก่อนนะครับ เราก็เอ๊ะโปรแกรมเรามันน่าจะรับอะไรบ้างถูกไหมครับ ครูก็เขียนข้อความว่าโปรแกรมคำนวณหาค่าดัชนีมวลกาย ก็มีข้อความว่าน้ำหนัก แล้วก็มีช่องสี่เหลี่ยมรับน้ำหนัก แล้วก็มีหน่วยด้านหลังครับ กิโลกรัม มีข้อความส่วนสูง ช่องรับส่วนสูง ด้านหลังก็หน่วยเป็นเซนติเมตร มีปุ่มคำนวณ มีปุ่มยกเลิกปุ่มออก ปุ่มแสดงค่า BMI นะครับ คำนวณแล้วออกมาเท่าไหร่ อย่างเมื่อกี้นี้ครับ 23.43 แบบนี้เป็นต้นนะครับ ผลลัพธ์เป็นยังไงครับ ออกมาเลยครับว่าอ้วนผอม หรือว่าปกตินะครับ ตรงด้านล่างก็วางแผนเอาไว้ว่าจะให้มันแสดงรูปนะครับ แสดงรูป ถ้าบอกว่าอ้วนก็แสดงรูปอ้วน ถ้าผอมก็ให้แสดงรูปผอมออกมานะครับ พอเราออกแบบเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปเขียนโปรแกรมนะครับ แล้วเราก็จะเขียนโปรแกรมตามที่เราออกแบบไว้นะครับ เราก็จะมีการร่างไว้ก่อนนะครับว่าเราจะตั้งชื่อแต่ละ Object ว่าอะไรนะครับ อย่างเช่นช่องรับชื่อน้ำหนักตั้งชื่อนี้ ส่วนสูงตั้งชื่อนี้นะครับ อันนี้ก็คือการร่างอย่างคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวในชุด2นะครับ เราจะมาทดลองเขียนโปรแกรมจริงๆนะครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับของการวางแผนเขียนโปรแกรมหาค่าดัชนีมวลกาย ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาพบกันต่อคลิป2ครับ